แบบนี้ค่ะ นี่ น่ากินไหมน่ากินไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันดีกว่า พอดีกำลังจะทำข้าวกลางวันก็เลยคิดว่าอัดวิดีโอไปเลยนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะจะเป็นปาเอญ่าค่ะ หรือข้าวผัดสเปนที่ทุกคนรู้จักกันนะคะสำหรับส่วนผสมก็อยู่ตรงนี้นะคะ เยอะแยะมากมาย แต่จะบอกก่อนว่า นี่ จะบอกก่อนว่าเป็นปาเอญ่าในสไตล์เราเองนะคะ ก็คือเอา ที่มันมีอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็เอามาทำเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดู อะไรก่อนดี ก็ ส่วนผสมที่สำคัญนะคะ ก็จะมีซุปเนาะ ซุปอันนี้มันก็มีขายสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ จะเป็นมะเขือเทศสำหรับทำอาหารค่ะ อันนี้มันก็เป็นมะเขือเทศสำเร็จรูป อันนี้ก็สำคัญนะคะ เป็นเหมือนแบบผงปรุงปาเอญ่าเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงรสเก่งขนาดนั้น แล้วก็มีข้าวค่ะ อารอสนะคะ เป็นข้าวแบบเม็ด ป้อมๆอ่ะ เม็ดเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็ซีฟู้ดที่เราใช้เรา ซื้อแบบนี้มันจะได้เก็บได้นาน <laughs> มันเป็นซีฟู้ดแช่แข็งแบบนี้จ้า น้ำมันมะกอกนะคะ Aceite de oliva แล้วก็ เกลือค่ะ อันนี้เป็นเกลือสีชมพู แล้วก็จะใช้ หอมนะคะ เซโบยา เพิ่มความหวานนิดนึง แล้วก็กระเทียมนิดหน่อยค่ะ เนาะ แล้วก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้ Hand Blender ค่ะ เอาไว้ผสมพวก มะเขือเทศ หอมใหญ่อะไรเงี้ย ให้มันเข้ากัน แล้วก็กระทะแบบนี้นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราใส่ หั่นกระเทียมหอมใหญ่นะคะ แล้วก็เอา ซอสมะเขือเทศ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปในโหล เดี๋ยวเราจะใช้ hand blender นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน มันจะเสียงดังนิดนึงนะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ป่นๆแบบนี้ ตั้งกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอน้ำมัน ร้อน ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป ไม่ต้องเยอะมาก โอเค พอมันเริ่ม ร้อนๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไอตัวที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลย พอมันเริ่มเดือดเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอมันเริ่มแบบว่า สุกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเติมเกลือพริกไทยแล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ พริกไทยดำ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลย แล้วก็ผัดข้าวให้เข้ากันนะคะ ผัดให้แบบว่ามันหอมๆหน่อย เดี๋ยวเราใส่ซุปอันนี้ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ คนเขานิดนึงนะคะ เขาจะได้แบบ ทั่วๆ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวใส่ซีฟู้ดลงไปผัดแบบนี้ เราเพิ่มน้ำมันอีกนิดนึง โอเค ส่วนอันนี้ก็ รอเดือดนะคะ ให้ข้าวมันแบบสุก แล้วก็สุกไปกับน้ำซุปเนาะ นี่จ้า นี่จ้า ก็เวลาผัดซีฟู้ดนะคะ คือตามชอบเลย ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดกับน้ำมันมะกอกเนาะ แล้วก็เราจะเพิ่มรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยค่ะ แล้วก็แยกไว้ เดี๋ยวพอข้าวไอ้ตัวเนี้ย พอมันข้าวสุกแล้วอะเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปวางข้างบน แล้วก็ปล่อยให้เขาสุกไปพร้อมกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะใส่ผงปาเอย่าเข้าไปในข้าวนะคะ เหมือนมันเป็นผงนัว อันนี้มันจะทำให้รสชาติแบบ กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะ มาดูซีฟู้ดกันบ้าง เริ่มสุกแล้วนะคะ หอมมาก แป๊บหนึ่งเราก็เอาขึ้นแล้วให้มันแบบว่าสุกทั่วๆนะคะ ข้าวเริ่มจะสุกแล้วนะคะ หอมมากๆ แล้วก็ซีฟู้ดนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเอามาใส่ในนี้ รออีกแป๊บหนึ่ง ขอเอากุ้งวางลงไปก่อน วางไงดี วางไงก็ได้ให้มันสวยๆ ดูดิโอ้ยน่ากิน <laughs> มีผู้ร่วมชมหนึ่งคน <laughs> ไม่ได้ผู้ร่วมกิน
หิวมากหิวมาก อุ้ย <clears throat> ชอบชอบดีมาก
<laughs> Do you think it's okay?
Yeah.
Let it dry a little bit. เดี๋ยวรอตรงนี้มันแห้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้มันยังแฉะๆหญิงว่าตอนนี้น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูว่าปาเอย่าของเราหน้าตาเป็นยังไง นี่ แบบนี้ค่ะ นี่ น่ากินไหมน่ากินไหม เย้ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนกินว่าเขากินยังไง แล้วก็คนสเปนนะเขาจะชอบมากนะคะ ไอ้ข้าวที่มันแห้งๆติดก้นกระทะเขาบอกว่า part นี้คือ part ที่อร่อยที่สุดนะคะ แต่เราอะไม่ชอบเราชอบข้าวนิ่มๆ โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนกินเลย ตอนนี้เป็นเวลา 3:30ค่ะ บ่าย 3:30นะ กินข้าวกลางวันนะคะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็คนสเปนเนี่ยเขาจะกินข้าวกลางวันแบบ late มากอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ก็จัดจานแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้คนนี้เป็นคนเสิร์ฟ <laughs> เวลาเขาตักเขาก็จะอย่างนี้นะคะ ถ้าไปกินที่ร้านอาหารเขาก็จะตักเสิร์ฟให้เราแบบนี้เลย
หิวมาก
เห็นไหมข้าวมันจะแห้งๆติดกระทะข้างล่าง มีคนบ่นหิว
หิวมาก
How to say hungry?
Mucha hambre.
Mucha hambre.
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 Tengo hambre.
Hambre แปลว่าหิว
Mm. Kim, Kim.
For you too.
Bueno.
It's okay.
Yeah, like this. Ah.
Take care, it's hot. โอ้ทนไม่ไหวนะคะ ทนไม่ไหวจนต้องแบบว่ากวาดเลยทีเดียวเชียว หิวมาก
หิวมาก
เนี่ยข้าวแห้งๆ You like this part?
อืม
เขาจะขูดขูดขูดนะคะ
เอ๊ะ
<laughs> It's too much.
อร่อย
เราแบบทั้งรีบทั้งหิว
อร่อย
ไม่เป็นไร And now you try.
อร่อย
กินกิน
Eat, eat.
Eat eat.
อุ้ย อืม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 
อร่อยไหม
อืมอร่อยไหม
อร่อย โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
อืมบาย
บ๊ายบา
บายบาย
ย